Honda City นะครับผมฝาหน้าเดิมนะฮะไม่แกะนะฮะ แก้มหน้าซ้ายขวาเดิมห้องเครื่องสีเดิมมาคานหน้าเดิมนะฮะเครื่องเดินเรียบครับ ฝาหน้าไม่มีรอยนะครับผม กันชนหน้านะฮะมีแค่รอยด้านล่างนะฮะ ฝั่งซ้ายนะฮะ ฝั่งขวานะฮะไม่มีรอยนะฮะฝั่งขวา สภาพยาง 70% นะฮะ แอร์เย็นครับเบาะหน้าหลังไม่ขาดครับซอกประตูเดิมครับ หลังก็ซอกประตูเดิมนะฮะฝาท้ายไม่มีรอยนะฮะ ไม่เคยแกะนะฮะฝาท้ายท้ายเดิมไม่มีชนนะฮะท้องล่างเดิมนะครับผมอุปกรณ์ครบนะฮะ กันชนหลังนะฮะมีแค่รอยนิดเดียวนะฮะขัดออกนะฮะ แก้มหลังซ้ายเหมือนกันนะฮะมีแค่รอยแค่นี้นะฮะ น่าจะขัดออกนะฮะ ซอกประตูหลังซ้ายนะฮะเดิมนะฮะน็อตไม่แกะไม่พ่นหน้าซ้ายก็เช่นกันนะฮะ